สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวการหายตัวไปของฮอลลี่ไวท์ซึ่งมีการพบเห็นรถของเธอจอดอยู่ใกล้กับสะพาน และทุกคนก็เชื่อว่าเธออาจจะคิดสั้น ฮอลลี่ไวท์เป็นที่รู้จักกันในเมืองเทาส์ในรัฐนิวเม็กซิโก เธออายุ 49 ปี ฮอลลี่เป็นผู้จัดการทั่วไปของร้าน Taos Center for the Arts เธอทำงานที่นั่นมานานกว่า 20 ปี ขณะที่เธอกำลังจะเตรียมย้ายไปอยู่ที่อัลบูเคอร์คี ในวันพฤหัสบดีที่ 5 เดือนพฤษภาคม ปี 2516 เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ทั้งวันที่ศูนย์ศิลปะ ฮอลลี่เลิกงานในบ่ายวันนั้นและตรงไปที่บ้านของเธอ เมื่อไปถึงที่นั่นเธอได้พูดคุยกับเจฟ สามีของเธอทางโทรศัพท์ หลังจากวางสายจากสามีของเธอแล้ว เธอก็โทรหาเพื่อนคนหนึ่งของเธอ จากนั้นเธอก็เล่นเกมคำศัพท์ในโทรศัพท์ ก่อนที่เธอจะเข้านอนประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง ในเช้าวันศุกร์ฮอลลี่วางแผนที่จะไปพบเพื่อนเก่าของเธอ ที่มีชื่อว่าซินเทีย อาวินสัน เพื่อไปเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้ๆบ้าน และมันก็เป็นสิ่งที่พวกเขาสองคนทำกันทุกวันเป็นเวลานานกว่า 8 ปี ในวันนั้นซินเทียไปที่สวนสาธารณะตามเวลาปกติ แต่ฮอลลี่ไม่ได้ไปตามเวลาที่นัดไว้ หลังจากที่ซินเทียนั่งรอฮอลลี่อยู่หลายนาที เธอจึงตัดสินใจส่งข้อความไปหาฮอลลี่ เพื่อดูว่าเธอติดธุระอะไรหรือไม่ จึงทำให้เธอมาที่นั่นช้ากว่าเวลานัด แต่ก็ไม่มีการตอบกลับใดๆ เธอจึงตัดสินใจเปลี่ยนมาโทร แต่ฮอลลี่ก็ไม่รับสาย ซินเทียจึงขับรถไปที่บ้านของฮอลลี่ แต่ไม่เห็นว่ามีรถของฮอลลี่จอดอยู่ และเมื่อเธอไปเคาะประตูก็ไม่มีเสียงตอบรับ แต่เนื่องจากเธอมีกุญแจบ้านของฮอลลี่ เธอจึงตัดสินใจเข้าไปในบ้านเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น สุนัขของฮอลลี่เดินเข้ามาหาเธอที่ประตูหน้าบ้าน และก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นในบ้าน ขณะที่ซินเทียมองไปที่รอบๆบ้าน เธอสังเกตเห็นกระเป๋าเงินของฮอลลี่วางอยู่บนโต๊ะ และโทรศัพท์มือถือของเธอเสียบอยู่กับที่ชาร์จ ข้างหัวเตียงนอนของเธอ หน้าจอโทรศัพท์ของเธอแสดงให้เห็นว่าเธอตั้งนาฬิกาปลุกไว้ โดยปกติแล้วฮอลลี่ไม่เคยที่จะไปไหนมาไหนโดยไม่มีกระเป๋าเงินและโทรศัพท์มือถือ เธอจะนำมันติดตัวไปด้วยตลอดทุกครั้งที่เธอออกจากบ้าน แม้กระทั่งเธอออกไปเดินเล่นกับซินเทีย และการที่เธอขาดการติดต่อกับครอบครัวและเพื่อนฝูงเป็นเวลานานๆ มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติมาก และซินเทียก็กลัวว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ หลังจากที่ซินเทียโทรหาสามีของฮอลลี่ และรู้ว่าเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการหายตัวไปของเธอ ซินเทียจึงโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที และบอกว่าเพื่อนของเธอดูเหมือนว่าจะหายตัวไป เจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐนิวเม็กซิโก จึงได้เปิดการสอบสวนและเริ่มค้นหาฮอลลี่ทันที หลังจากวันนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพบรถของเธอจอดอยู่ใกล้กับสะพานริโอแกรนด์ เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่ารถของฮอลลี่ไม่ได้ล็อก และกุญแจถูกวางอยู่ในที่วางแก้วน้ำในรถ มีพนักงานขายคนหนึ่งที่ทำงานอยู่บริเวณนั้น ได้บอกกับนักสืบว่าในเช้าวันนั้นเขามาทำงานประมาณ 6:15 น.ก็พบว่ารถของฮอลลี่จอดทิ้งไว้ที่นั่น เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสันนิษฐานว่าฮอลลี่น่าจะคิดสั้นจึงไปที่สะพานนั้น แต่คนที่รู้จักเธอต่างก็ยืนยันว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะฮอลลี่ไม่เคยแสดงอาการซึมเศร้า หรือมีท่าทีว่าเธอจะคิดสั้น และพวกเขาเชื่อว่าเธอจะไม่ทิ้งสุนัขที่เธอรักไว้ที่บ้านคนเดียวอย่างแน่นอน ก่อนที่ฮอลลี่จะหายตัวไป สามีของเธอได้รับงานใหม่ในอัลบูเคอร์คี และเขาก็ได้ย้ายไปอยู่ที่นั่นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้าที่ฮอลลี่จะหายตัวไป ฮอลลี่รู้สึกตื่นเต้นและดีใจกับสามีของเธอที่ได้เริ่มงานใหม่ที่นั่น และฮอลลี่ก็มีแผนที่จะย้ายไปอยู่ที่นั่นกับเขาเช่นกัน แต่เธอขอเคลียร์งานของเธอในศูนย์ศิลปะให้เสร็จก่อน และเธอก็มีงานใหม่เตรียมไว้เช่นกัน เมื่อเธอย้ายไปอยู่ที่นั่น เพื่อนร่วมงานของเธอในเมืองเทาส์ควรจะจัดงานเลี้ยงส่งเธอในวันที่เธอหายตัวไป หลังจากที่เจฟไวท์สามีของเธอรู้ว่าเธอหายตัวไป เขาก็รีบขับรถไปที่เมืองเทาส์ทันที ที่จริงแล้วเขามีแผนที่จะไปหาฮอลลี่ในบ่ายวันศุกร์เพื่อที่จะไปร่วมงานเลี้ยงอำลากับฮอลลี่ แต่เขากลับต้องไปที่นั่นก่อนกำหนด เพื่อที่จะได้ช่วยออกตามหาฮอลลี่ นักสืบได้ออกมายืนยันว่าเจฟอยู่ในอัลบูเคอร์คีตอนที่ฮอลลี่หายตัวไป และหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำเจฟอย่างละเอียด ก็พบว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเธอ และเขาก็ยังยินยอมที่จะเข้าเครื่องจับเท็จ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเขา เขาได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดี ทีมค้นหาใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ในการสำรวจพื้นที่รอบๆ และช่องเขาริโอแกรนด์เพื่อค้นหาเบาะแสของฮอลลี่ พวกเขาใช้สุนัขและเฮลิคอปเตอร์เพื่อช่วยในการค้นหาอีกทาง แต่ก็ไม่พบร่องรอยของฮอลลี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตัดสินใจยุติการค้นหา เจฟรู้สึกเสียใจกับการหายตัวไปของภรรยาของเขามาก เขาได้บอกกับนักข่าวว่าเขาเพิ่งคุยกับเธอเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา และพวกเขากำลังวางแผนที่จะไปที่งานเลี้ยง พวกเขาพูดคุยกันและหัวเราะกันอย่างมีความสุข และเขาก็ยังบอกอีกว่าเขากลัวว่าจะมีใครลักพาตัวฮอลลี่ไป เขาคิดว่าอาจจะมีใครบางคนมาที่ประตูหน้าบ้านของฮอลลี่ในเช้าวันศุกร์นั้น เพราะโดยปกติแล้วเธอไม่ใช่คนประเภทที่จะจากไปโดยไม่บอกกล่าว เจฟบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่ฮอลลี่จะคิดสั้น เพราะเขารู้ดีว่าเธอไม่มีทางที่จะทิ้งเขาและสุนัขของเธอที่เธอรัก เพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมงานของฮอลลี่ก็คิดเช่นเดียวกับเจฟ พวกเขาทั้งหมดเชื่อว่ามีคนจงใจนำรถของฮอลลี่ไปไว้ในที่ที่เจ้าหน้าที่ไปเจอ ในตอนแรกนักสืบเชื่อว่าฮอลลี่น่าจะคิดสั้น จึงมุ่งความสนใจไปที่การค้นหาในแม่น้ำริโอแกรนด์ และเจ้าหน้าที่เชื่อว่าร่างของฮอลลี่น่าจะจมอยู่ในน้ำ ในวันที่ 12 เดือนพฤษภาคม ทีมค้นหาจึงกลับไปที่แม่น้ำริโอแกรนด์อีกครั้ง ทีมนักดำน้ำของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกค้นหาในรัศมี 16 ไมล์ของแม่น้ำริโอแกรนด์ พวกเขาได้พบกับรองเท้าคู่หนึ่งที่ตรงกับขนาดเท้าของฮอลลี่ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นของฮอลลี่หรือไม่ และถ้ามันเป็นของเธอจริงๆ เจฟก็ยังคงไม่เชื่อว่านั่นหมายความว่าเธอจะคิดสั้น จิล กุสตาฟสัน หนึ่งในเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดของฮอลลี่ เป็นหนึ่งในคนสุดท้ายที่ได้พูดคุยกับเธอ ฮอลลี่โทรหาจิลประมาณ 3 ทุ่ม 20 นาที ในคืนก่อนที่เธอจะหายตัวไป จิลสังเกตว่าฮอลลี่รู้สึกเครียดเล็กน้อยเกี่ยวกับการย้ายไปอยู่ที่อัลบูเคอร์คีที่กำลังจะมาถึง แต่เธอก็ยังคงร่าเริงตามปกติ และจิลก็ไม่รู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับฮอลลี่ 2 สัปดาห์หลังจากที่ฮอลลี่หายตัวไป เจฟยอมรับว่าเขาไม่คิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพยายามมากพอที่จะตามหาภรรยาของเขา ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ยังคงคิดว่าที่เธอหายตัวไปเพราะเธอคิดสั้น และเขาก็ไม่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพิจารณาในข้อสันนิษฐานอื่นๆ ในเช้าวันที่ฮอลลี่หายตัวไป มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งได้สังเกตว่ามีรถโตโยต้าสีดำจอดอยู่หน้าบ้านของฮอลลี่ในเมืองทาวส์ และเจฟก็สงสัยว่ามันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเธออย่างแน่นอน เพราะก่อนที่ฮอลลี่จะย้ายไปอยู่ที่อัลบูเคอร์คี พวกเขาได้ติดประกาศขายบ้าน และอาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนสวมรอยเป็นผู้ที่สนใจที่จะซื้อบ้าน เพื่อเป็นการเข้าถึงตัวฮอลลี่ หลายสัปดาห์ผ่านไปคดีมีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อย วันที่ 1 เดือนมิถุนายน เจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐนิวเม็กซิโก ได้ออกมากล่าวว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนยังคงพยายามค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับฮอลลี่ และพวกเขาก็ไม่มีข้อมูลเพียงพอ เจ้าหน้าที่ได้ส่งสิ่งของที่เก็บได้จากบ้านของฮอลลี่และรถของเธอ ไปตรวจที่ห้องแลบ และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังได้สังเกตว่าฮอลลี่เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย และมีเพื่อนมากมาย เธอพูดคุยและส่งข้อความกับผู้คนมากมาย และนักสืบก็กำลังตรวจสอบบันทึกการใช้โทรศัพท์ของเธอ และสอบปากคำผู้ที่เธอได้ติดต่อเป็นจำนวนมากก่อนที่เธอจะหายตัวไป และเจ้าหน้าที่ได้กล่าวว่า ผู้สืบสวนได้ติดต่อกับพ่อของเจฟและพ่อของฮอลลี่อยู่บ่อยครั้ง และพวกเขาก็พอใจกับวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่สืบสวน Taos Crime Stopper ได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาได้เสนอเงินรางวัลจำนวน 5,000 ดอลลาร์สำหรับข้อมูลที่นำไปสู่ที่อยู่ของฮอลลี่ หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของฮอลลี่ และเงินรางวัลดังกล่าว พวกเขาได้รับมาจากพ่อของฮอลลี่ที่อาศัยอยู่ในแคนซัส และไม่นานหลังจากการประกาศ มีผู้แจ้งเบาะแสเข้ามาแต่ไม่ระบุตัวตน จึงนำไปสู่การค้นหาอีกครั้งในบริเวณช่องเขา แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่พบเบาะแสใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับฮอลลี่ หลังจากที่นักสืบได้ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของฮอลลี่ ก็พบว่าเธอได้กู้เงินจำนวน 5,000 ดอลลาร์ ก่อนที่เธอจะหายตัวไป แต่สามีและเพื่อนๆของเธอไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องเงินกู้นี้ และพวกเขาก็มีความหวังว่าฮอลลี่จะยังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าจะไม่มีใครเชื่อว่าเธอจะทิ้งสามีของเธอจริงๆ หลังจากเสร็จสิ้นการสืบสวนทางนิติวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับบันทึกโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ของเธอ นักสืบพบว่าฮอลลี่สื่อสารกับผู้คนจำนวนมากทั้งในและนอกรัฐ นักสืบพบว่าฮอลลี่สื่อสารกับผู้คนจำนวนมาก ทั้งในและนอกรัฐนิวเม็กซิโก เธอมีเพื่อนมากมายที่เธอพูดคุยด้วยทางออนไลน์ เธอยังติดต่อทางโทรศัพท์และอีเมลกับเพื่อนออนไลน์อีกหลายคน และเจ้าหน้าที่ยังได้ทำการตรวจสอบกับสายการบินทุกสายการบิน ว่ามีประวัติการบินของฮอลลี่หรือไม่ พวกเขาตรวจสอบทั้งเที่ยวบินในประเทศและระหว่างประเทศ แต่ไม่พบว่าฮอลลี่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบิน รอย อันคอร์ด พ่อของฮอลลี่ได้จ้างนักสืบเอกชน เพื่อช่วยค้นหาลูกสาวของเขาด้วยความหวังที่จะได้เบาะแสใหม่ๆ และนักสืบเอกชนก็ได้ว่าจ้างนักพายเรือคายักมากประสบการณ์จำนวน2คน เพื่อทำการค้นหาฮอลลี่ที่ทาวส์บ็อกเพื่อทำการค้นหาฮอลลี่ที่ทาวส์บ็อกซึ่งเป็นหนึ่งส่วนของแม่น้ำริโอแกรนด์ในวันที่ 5 เดือนกันยายน ปี 2016 นักพายเรือคายักได้ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงในการสำรวจพื้นที่ เพราะระดับน้ำที่ต่ำมากจนทำให้พวกเขาต้องใช้การเดินแทนการพายเรือ และมีหินเป็นจำนวนมากจึงทำให้ยากต่อการพายเรือ แต่พวกเขาก็ไม่พบเบาะแสใดๆที่เกี่ยวข้องกับฮอลลี่ ทีมค้นหาพิเศษของสำนักงานในอำเภอเทาส์เคาน์ตี้ได้ทำการค้นหาตามช่องเขาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆ วันที่ 7 เดือนกันยายน ปี 2016 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมายืนยันว่า นักสืบไม่เชื่อว่าฮอลลี่คิดสั้นอีกต่อไป และนอกจากนี้พวกเขายังบอกอีกว่า พวกเขาได้ตัดความเป็นไปได้ที่เธอหายตัวไปโดยที่ไม่ให้ใครรู้ พวกเขาสังเกตว่าบันทึกโทรศัพท์และอีเมลของฮอลลี่ได้แสดงให้เห็นว่าเธอได้วางแผนสำหรับอนาคตของเธอไว้หมดแล้ว เธอมีกำหนดสัมภาษณ์งานที่อัลบูเคอร์คี และเธอก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะย้ายไปอยู่ที่นั่น ในขณะที่เธอหายตัวไป เธอไม่ได้นำอะไรติดตัวไปด้วย และไม่มีการเดินบัญชีใดๆ ตั้งแต่เธอหายไป เธอผูกพันกับสุนัขของเธอมาก และไม่มีใครเชื่อว่าเธอจะทิ้งสุนัขของเธอที่เธอรักด้วยความเต็มใจ ในขณะที่นักสืบกล่าวว่าพวกเขามั่นใจว่าฮอลลี่ไม่ได้กระโดดลงมาจากสะพานริโอแกรนด์อย่างแน่นอน พวกเขายอมรับว่าพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เพราะพวกเขายังไม่พบหลักฐานใดๆ ที่แสดงว่ามีการทำผิดกฎหมายหรือไม่ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ตรวจพบรอยนิ้วมือ บนกระจกรถมองหลังของฮอลลี่ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบลายนิ้วมือ ผ่านฐานข้อมูลออนไลน์ต่างๆ แต่ก็ไม่พบข้อมูลที่ตรงกัน และไม่ชัดเจนว่ารอยนิ้วมือนี้มีมานานแค่ไหน และมีความเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของฮอลลี่หรือไม่ 1 ปีหลังจากที่ฮอลลี่หายตัวไป นักสืบก็ยังคงไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกับฮอลลี่ ในเดือนพฤศจิกายนปี 2017 เจ้าหน้าที่ได้เพิ่มเงินรางวัลเป็นจำนวน 20,000 ดอลลาร์ และต่อมาในวันที่ 6 เดือนพฤษภาคมปี 2018 ทุกคนที่เป็นที่รักของฮอลลี่ ได้รวมตัวกันที่ทาวส์พลาซาเพื่อรำลึกถึงการหายตัวไปของฮอลลี่ครบ 2 ปี เจอรี่ โฮกริฟ นายอำเภอของทาวส์เคาน์ตี้ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับการหายตัวไปของฮอลลี่ และได้ขอร้องให้ใครก็ตามที่มีข้อมูลใดๆ ไม่ว่าจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ให้รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที ในเดือนพฤษภาคมปี 2019 เฮเลน เกรฟ นักสืบเอกชนได้กล่าวว่า เธอเชื่อว่าฮอลลี่ยังคงมีชีวิตอยู่ เพราะมีรายงานมากมายจากผู้ที่เชื่อว่าพวกเขาได้พบเห็นกับฮอลลี่ ในหลายๆ รัฐ เช่นรัฐโอเรกอน รัฐโคโลราโด และรัฐเท็กซัส แม้ว่าจะไม่มีใครสามารถยืนยันได้ก็ตาม เมื่อวันครบรอบ 5 ปีของการหายตัวไปของฮอลลี่ใกล้เข้ามา ทุกคนที่รักเธอก็ยังคงสวดอ้อนวอนขอให้เธอยังมีชีวิตอยู่ เจฟยังคงเชื่อว่าภรรยาของเขาตกเป็นเหยื่อของการกระทำผิดกฎหมาย พ่อของเธอบอกกับนักข่าวว่า เขายังคงคิดถึงลูกสาวของเขาทุกวัน และเขาก็ยังคิดถึงเธออย่างมาก เขาต้องการให้แน่ใจว่าชุมชนของเมืองทาวส์เคาน์ตี้ยังคงไม่ลืมเธอและมุ่งมั่นที่จะช่วยกันค้นหาเธอ ในเดือนพฤษภาคมปี 2013 ฮอลลี่ได้หายตัวไปครบ 7 ปี เฮเลน เกฟ นักสืบเอกชน ยังคงทำงานอย่างหนัก เพื่อพยายามสืบหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับฮอลลี่ แม้ว่าเธอจะบอกว่าเธอกำลังติดตามบุคคลหลายคนที่น่าสงสัยในคดีนี้ แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการระบุชื่อผู้ต้องสงสัย และฮอลลี่ก็ยังคงถูกจัดอยู่ในประเภทบุคคลสูญหาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ